สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ พรจอยยืนยันอย่างเป็นทางการเคอร์ติสโจนและดิโอโกโจต้าพลาดลงเล่นนัดชิงคาราบาวคัพแน่นอนแล้วสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีอันจะต้องพบกับเรื่องปวดหัวตามคาดหลังมีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาจากทางด้านของพรจอยซึ่งเป็นสายข่าววงในของลิเวอร์พูลและเดอะไทม์ได้ออกมาให้ข่าวอัปเดตล่าสุดที่อาจจะเป็นการดับฝันแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากที่อยากเห็นนักเตะคนสำคัญของทีมอย่างเคอร์ติสโจนและดิโอโกโจต้ากลับมาลงสนามได้อีกครั้งโดยเร็วที่สุดหลังจากที่นักเตะทั้งสองรายนี้ได้รับบาดเจ็บ บอกในเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สี่ถึงหนึ่ง เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยล่าสุดทางด้านของพรจอยนั้นได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของทั้งเคอร์ติสโจนและดิโอโกโจต้าและถือเป็นการแจ้งข่าวร้ายกับแฟนบอลลิเวอร์พูลไปด้วยในตัวหลังจากที่ตัวของเขานั้นออกมายืนยันว่าทั้งเคอร์ติสโจนและดิโอโกโจต้าจะพลาดเกมนัดชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวคัพในช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นที่แน่นอนแล้ว หลังได้รับบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดผมขอยืนยันว่าอาการบาดเจ็บที่หน้าแข้งเหนือข้อเท้าของเคอร์ติสโจนที่ทำให้ตัวของเขานั้นถูกบังคับให้ออกจากสนามตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรกขององค์เกมนัดล่าสุดนั้น ทำให้ตัวของเขานั้นกลับมาได้ไม่ทันในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพเป็นที่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วและตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบถึงขอบเขตอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้ว่าจะต้องพักรักษาตัวอีกนานแค่ไหนจนกว่าผลสแกนอย่างละเอียด จะถูกเปิดเผยออกมาทางสาธารณะแต่ทางเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่ต้องใช้เวลารักษาแบบยาวนานอะไรทั้งนั้นแต่ต่อ หัวของเขานั้นก็จะไม่สามารถกลับมาได้ในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยพรจอยอัปเดตข้อมูลต่อไปว่าดิโอโกโจต้านั้นมีอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงที่สุดมีการพบเห็นว่าตัวของเขานั้น ต้องใช้ไม้ค้ำเดินออกจากสนามอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขานั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหนแต่เขาจะไม่กลับมาได้ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนและน่าจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนานหลายเดือน ดังนั้นเขาจะเป็นอีกคนที่พลาดการลงสนามนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเป็นที่แน่นอนแล้วซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากกับฟอร์มการเล่นที่ตัวของเขานั้นกำลังทำได้ดีกับลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้โดยหลังจากนั้นพรจอยก็ได้อัปเดตข่าวร้ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักของทีม ที่ได้รับบาดเจ็บ ในช่วงก่อนหน้านี้อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดมินิกโซบอสไลและอลิสันเบเกอร์ที่คาดว่าทั้งสามคนนี้จะพลาดเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศด้วยเช่นเดียวกันและเมื่อนับรวมกับในรายของเคอร์ติสโจนและดิโอโกโจต้าก็จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลมีผู้เล่นแกนหลักถึงห้าคนเลยทีเดียวที่จะพลาดเกมนัดชิงคาราบาวคัพในวันอาทิตย์นี้ทางด้านของตัวผู้เล่นเชลซีนั้นก็ถือได้ว่าย่ำแย่ไม่ต่างจากลิเวอร์พูลมากนักหลังจากที่ทางด้านของติอาโกซินวากองหลังจอมเก่าของทีมนั้นจะพลาดการลงสนามเกมพบกับลิเวอร์พูลเป็นที่แน่นอนแล้วเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ และผู้เล่นรายอื่นๆ อย่างคานิชุกูเมกา เบอร์โนบาดิอาชิล โรมิโอลาเวีย ริสเจม เลสลี่อูโกชุคู มาร์คคูคูเรล่าและเวสลีย์โฟฟาน่าที่มีอาการบาดเจ็บ ในช่วงก่อนหน้านี้ต่างก็ไม่พร้อมลงสนามด้วยกันทั้งหมด ซึ่งถือได้ว่าไม่มีทีมไหนได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันเท่าไหร่นักสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศไอ นอวันอาทิตย์นี้ เดอะแอธเลติกยืนยันอีกรอบชาบีอลอนโซตกเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกโดยสมบูรณ์แล้ว เพราะโทมัสทูเกิลจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้เดอะแอธเลติกสื่อชื่อดังระดับ tier หนึ่ง ที่มีความน่าเชื่อถือได้ออกมารายงานข่าวล่าสุดโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้น ได้ทำการตัดสินใจที่แน่นอนแล้วว่าจะคว้าตัวชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าให้ได้ หลังจากที่ในตอนนี้มีกระแสข่าวลือออกมาเรื่อยๆว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังมีความคิดที่จะปลดโทมัสทูเกิลออกจากการเป็นผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกในเร็วๆนี้ ซึ่งนั่นถือได้ว่านี่อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในเวลานี้ เพราะมีคู่แข่งแย่งชิงตัวชาบีอลอนโซที่เป็นถึงทีมยักษ์ใหญ่ของศึกบุนเดสลีกาและได้กลายเป็นทีมที่มีโอกาสพอๆกับลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในฤดูกาลนี้ถือได้ว่าชาบีอลอนโซที่กำลังพาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีโอกาสลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาอยู่ในเวลานี้ และสถิติที่จนถึงตอนนี้สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังสะกดคำว่าพ่ายแพ้ไม่เป็น ซึ่งนั่นทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนของกุนซือชาบีอลอนโซนั้นมีอัตราการชนะคู่แข่งสูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รวมไปถึงการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์ของศึกยูโรปาลีกนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ธรรมดา และทำให้ชาบีอลอนโซนั้นได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากอยู่ในเวลานี้ โดยทางเดอะแอธเลติกยืนยันว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้น ต้องการพาตัวชาบีอลอนโซเข้าไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่บาเยิร์นมิวนิก ในฤดูกาลหน้า และในตอนนี้ทางด้านของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้น ก็กำลังเตรียมข้อมูลและเอกสารสำหรับยื่นให้กับทางชาบีอลอนโซรวมไปถึงสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซน พิจารณาในเร็วๆนี้ โดยทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นมีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่าจะสามารถพาตัวชาบีอลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ และแทนที่ของโทมัสทูเกิลที่มีข่าวว่ากำลังจะถูกปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้น พร้อมที่ต่อสู้กับลิเวอร์พูลเพื่อพาตัวชาบีอลอนโซไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุด แน่นอนว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้น ก็ไม่มีอะไรจะเสียและคงเตรียมที่จะหามาตรการตอบโต้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแน่นอน โดยตอนนี้ยังไม่มีใครทราบอะไรที่แน่ชัดเกี่ยวกับการตัดสินใจรับงานเป็นผู้จัดการทีมในวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้ว่าสุดท้ายแล้วตัวของชาบีอลอนโซนั้นจะเลือกย้ายซบสโมสรไหนกันแน่ และก็มีสิ่งหนึ่งงอที่ถูกยกขึ้นมายืนยัน โดยตลอดว่านี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น และชาบีอลอนโซจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองนั้น คงจะต้องรอให้ถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ไปก่อนเท่านั้นความชัดเจนในเรื่องนี้ถึงจะมีออกมาให้เห็นดังนั้น ต่อให้บาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอเพื่อเป็นการตัดหน้าลิเวอร์พูลแต่ยังไงก็แล้วชาบีอลอนโซน่าจะตัดสินอนาคตของเขาในช่วงต่อละ หาซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ต้องเป็นกังวลอะไรทั้งนั้นว่าทีมของเราอาจจะถูกบาเยิร์นมิวนิกปาดหน้าคว้าตัวชาบีอลอนโซไปร่วมทีม ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อดัมลาลาน่ายืนยันว่าจะไม่แปลกใจถ้าหากว่าโรแบร์โตเดแซบี้จะย้ายไปเป็นกุนซือคนใหม่ ที่ลิเวอร์พูลเพราะเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลกอดัมลาลานาอดีตกองกลางเทพม้วนของลิเวอร์พูลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยยืนยันว่าตัวของเขานั้นจะไม่แปลกใจอะไรเลยหากโรแบร์โตเดเซบี้กุนซือไบรตันคนปัจจุบันนั้นจะทำการเปลี่ยนงานด้วยการเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่สโมสรเก่าของเขาแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วตัวของเขานั้นไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นกับบอตัวของเขาและไบรตันก็ตามทีโดยอดัมลาลาน่าย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวเข้าสู่ทีมเดอะซีกันเมื่อปี สองพันยี่สิบ หลังจากประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในถิ่นเมอร์ซีไซด์กับลิเวอร์พูลอย่างงดงามตลอดระยะเวลา หก ปีโดยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีและอยู่ในทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในขณะเดียวกันตัวของเขานั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นผู้วางหลักฐานสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในช่วงปีแรกๆที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมที่สโมสรแห่งนี้อย่างไรก็ตามหลังจากมีการประกาศข่าวที่น่าตกใจของเจ เอเกนคล็อปว่าเขาตั้งใจที่จะลาออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้ในตอนนี้โรแบร์โตเดแซบี้ได้กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดทางด้านของอดัมลาลาน่าก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง Talk Sport เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกล่าวว่า ผมยอมรับว่าในตอนแรกนั้นตัวของเขานั้นตกใจเป็นอย่างมากที่เจอเก้นคล็อปประกาศอำลาลิเวอร์พูลแต่ตัวของเขานั้นก็เข้าใจได้ว่างานที่ลิเวอร์พูลนั้นมันหนักมากจริงๆเพราะเขาเคยอยู่ที่นั่นและเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนและในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงสรรหาผู้จัดการทีมคนใหม่และมีข่าวเชื่อมโยงกับโรแบร์โตเดแซบี้เจ้านายของผม ซึ่งผมไม่ประหลาดใจเลยที่โรแบร์โตเดแซบี้นั้นจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและอีกหลายๆทีมผมคิดว่าทุกสโมสรกำลังจับตาดูผลของไบรตันที่โรแบร์โตเดแซบี้กำลังทำผลงานในการคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมในสายตาผมแล้วโรแบร์โตเดแซบี้คือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกและรูปแบบการทำทีมของเขานั้นก็เข้ากันได้กับทุกทีมและผมจะไม่แปลกใจอะไรเลยถ้าหากหลังจบฤดูกาลนี้โรแบร์โตเดแซบีจะเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ลิเวอร์พูลและผมจะดีใจด้วยซ้ำกับงานใหม่ของเขาในครั้งนี้แน่นอนว่าผมไม่อยากเสีย ย่อเขาไปแต่ผมก็รู้ดีว่าคนเก่งๆนั้นมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานและท้ายที่สุดนี้ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆที่เคยได้ร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่และเป็นบุคคลที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นรักเป็นอย่างมากและห้าเดือนที่เหลือต่อจากนี้ผมก็อยากเห็นเจอร์เก้นคล็อปสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวเขาจะลาทีมไปและถ้าหากมีขบวนแห่แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่สองแล้ว หลักก็ผมยืนยันว่าผมจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลในวันนั้นอย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ